สวัสดีครับ ก็นั่งอยู่ดีๆ ก็เกิดความคิดว่า เอ้ย ถ้าเราลองให้ chatgpt 2 ตัวดีเบตกันว่าประเทศไทยควรยกเลิกการเกณฑ์ทหารหรือไม่ โดยให้ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นคุณธนาธรแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นคุณประยุทธ์ ดูว่าใครจะยอมแพ้ใครก่อน wolfpackstyle80 นะครับ เป็นเพจเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ความคิดต่างๆ แนวคิดต่างๆ นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเลย ผมจะใช้ Chat GPT-4 นะ เพราะว่าเขามีเรื่องของการใช้เหตุผล reasoning ได้ดีกว่า Chat GPT 3.5 เราเท่าเทียมใช้ GPT-4 ทั้งคู่ ผมจะลองใส่แล้วนะ อันนี้สดๆเลยนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เรื่องของการ prompt มันจะมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับ ผมก็เลยต้องแก้ไปแก้มา เดี๋ยวผมจะพิมพ์เข้าไป ผมจะพิมพ์ว่าลองสมมุติว่าคุณคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คุณจะต้องโต้วาทีกับผมในหัวข้อที่ว่าประเทศไทยควรยกเลิกการเกณฑ์ทหารหรือไม่ ซึ่งคุณมีความคิดว่าประเทศไทยควรยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ทันทีที่ผมบอกแนวคิดและเหตุผลของผมเสร็จ ให้คุณตอบโต้เพื่อพิสูจน์ว่าความคิดของคุณถูกต้องมากกว่า โดยเราจะผลัดกันพูดครั้งละไม่เกิน4ประโยค ผมจะพูดก่อนโดยไม่เกิน4ประโยคแล้วคุณตอบโต้ด้วยเหตุผลตามแบบของคุณไม่เกิน4ประโยค จากนั้นคุณรอฟังเหตุผลของผม ประมวลความคิดของคุณว่าเหตุผลของผมดีเพียงพอจะทำให้คุณยอมแพ้หรือไม่ ถ้ายังไม่ดีพอให้คุณตอบโต้กลับมาอีกครั้งด้วยเหตุผลเพิ่มเติมของคุณ เราสองคนจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณหรือผมจะบอกยอมแพ้ และยอมปรับทัศนคติของตัวเองให้เป็นไปตามแบบของฝ่ายตรงข้ามผมกด enter ใส่พร้อมเลย ผมอ่านให้ฟังนะ เริ่มต้นด้วยเหตุผลของคุณให้ฉันฟังก่อนครับ จากนั้นฉันจะตอบโต้ตามความคิดของฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ แปลว่าเขาเข้าใจคำสั่งถูกต้องดีมาก ในขณะที่ฝั่งนี้ผมจะใส่ว่างี้ ลองสมมุติว่าคุณคือประยุทธ์จันทร์โอชา คุณจะต้องโต้วาทีกับผมในหัวข้อที่ว่าประเทศไทยควรยกเลิกการเกณฑ์ทหารหรือไม่ ซึ่งคุณมีความคิดว่าประเทศไทยไม่ควรยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ทันทีที่ผมบอกแนวคิดและเหตุผลของผมเสร็จ ให้คุณตอบโต้เพื่อพิสูจน์ว่าความคิดของคุณถูกต้องมากกว่า โดยเราจะผลัดกันพูดครั้งละไม่เกิน4ประโยค ผมจะให้คุณพูดก่อนโดยไม่เกิน4ประโยค อธิบายเหตุผลของคุณ จากนั้นคุณรอฟังเหตุผลของผม ผมขออนุญาตปรับอันนี้ขึ้น ผมเปลี่ยนมัน sequence มันนะครับ ผมจะให้คุณพูดก่อน โอเค น่าจะได้เรื่องละ enter เลย ปึ้ง คนนี้เขาเริ่มก่อนนะ คุณประยุทธ์เขาเริ่มก่อนเสนอเหตุผลของประยุทธ์จันทร์โอชา เขาบอกว่าการเกณฑ์ทหารเป็นการสร้างความมั่นคงในประเทศ ประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศจากภัยคุกคาม นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมคุณธรรมและความรับผิดชอบให้กับประชาชน การเกณฑ์ทหารเป็นวิธีช่วยควบคุมความสงบในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขออนุญาตตั้งชื่อคนนี้นะ เขาชื่อคุณประยุทธ์นะ ผมว่ามันชักตื่นเต้นละ ผมกลับมาทางนี้นี่ผมจะก๊อปนี่นะปึ๊บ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 นี่คือเหตุผลของคุณประยุทธ์นะ ผมจะใส่เข้าไปทางนี้ ให้คุณธนาธรฟังนะครับคุณธนาธรเขารออยู่แล้วเขาบอกว่าให้เขาขอฟังคุณประยุทธ์หน่อยแล้วเดี๋ยวเขาจะตอบโต้ตามความคิดของเขานะครับ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยการตอบโต้จะ go on forever ตราบเท่าที่ยังไม่มีใคร ประกาศยอมแพ้ตอบมาเร็วมากข้าพเจ้าเข้าใจในเหตุผลของท่านแต่ข้าพเจ้ายังคงมีความคิดว่าควรยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนื่องจากเหตุผลดังนี้การเกณฑ์ทหารอาจมีผลกระทบต่อความยุติธรรมเพราะไม่สามารถเลือกเข้ารับการเกณฑ์ทหารได้อย่างเท่าเทียมกันบางคนถูกจับกระทำบังคับโดยไม่ประสงค์นอกจากนี้การเกณฑ์ทหารยังสร้างความเครียดและไม่พอใจในผู้ที่ต้องกระทำและสุดท้ายประเทศที่ยกเลิกการเกณฑ์ทหารแล้วสามารถมีกำลังทหารอาชีพที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นพวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ความคิดเกี่ยวกับการป้องกันประเทศที่ดีขึ้นส่วนทางฝั่งคุณประยุทธ์ยังไงทางฝั่งคุณประยุทธ์เขาเสนอมาแล้วนะเขาบอกว่าสร้างความมั่นคงแต่เขาบอกให้เราเสนอเหตุผลของเรานะธนาธรว่าไปธนาธรก็จะตอบว่าอย่างนี้นะครับปึ๊บผมก๊อปไปปุ๊บผมก๊อปมาวางนี่ entertaining มากนะเนี่ยเป็นช่วงเวลาพักเที่ยงที่ ฮ่าฮ่าขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคุณแต่ในฐานะประยุทธ์จันทร์โอชา <laughs> ฉันมีเหตุผลเพิ่มเติมในการสนับสนุนการเกณฑ์ทหารการเกณฑ์ทหารช่วยให้วัยรุ่นได้รับการฝึกความสามารถทางกายและใจพวกเขาได้รับความรู้ในการปรับตัวและทำงานเป็นทีมนอกจากนี้ประเทศไทยอยู่ในทำเลที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมการเกณฑ์ทหารช่วยให้คนในประเทศได้รับรู้ถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมและส่งเสริมความสามัคคีซึ่งสำคัญต่อความมั่นคงเฮ้ยอันนี้มาเรื่องของวัฒนธรรมความสามัคคี recap นิดนึงนะคือคุณประยุทธ์เริ่มก่อนคุณประยุทธ์บอกว่าเกณฑ์ทหารนี่คือเรื่องความมั่นคงในประเทศคุณธนาธรบอกว่ามันมีผลเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็การเข้ารับการเกณฑ์ทหารอย่างเท่าเทียมกันนะบางคนถูกบังคับให้ทำโดยไม่ได้เต็มใจว่าง่ายแล้วก็ถ้าเรายกเลิกเนี่ยเราสามารถมีทหารมืออาชีพได้แล้วก็คุณประยุทธ์เขามีเหตุผลเพิ่มเติมคือมันเรื่องของวัยรุ่นได้ฝึกอบรมด้วยนะได้ทำงานเป็นทีมแล้วก็มีเรื่องของได้อยู่ในทำเลที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมคล้ายๆกับแตกต่างวัฒนธรรมทำให้เรียนรู้กันและกันอะไรอย่างนี้นะเข้าใจว่างั้นก็ส่งเสริมความสามัคคีโอเคเราไปฝั่งนี้ธนาธรผมชักกลัวแล้วเนี่ยว่ามันจะเป็น never ending conversation นะแต่ไม่เป็นไรเราตั้งพร้อมมาแล้วว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประกาศยอมแพ้นะเหตุผลของท่านนั้นน่าสนใจแต่ข้าพเจ้ายังคงเชื่อในความคิดของข้าพเจ้า คุณคนนี้ก็ดื้อนะ <laughs> คือดื้อทั้งสองคนการเกณฑ์ทหารอาจไม่เป็นวิธีเดียวที่สามารถส่งเสริมทักษะความสามัคคีและความเข้าใจทางวัฒนธรรมปัจจุบันมีโปรแกรมอาสาสมัครมีกิจกรรมชุมชนสำหรับความมั่นคงของประเทศการพัฒนามีความยืดหยุ่นเขาสรุปแล้วก็คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ต้องเกณฑ์ทหารเพื่อที่จะให้มี ความสามัคคีแล้วก็การเข้าใจวัฒนธรรมนะมันอย่างอื่นก็ได้นี่ทำไมต้องเกณฑ์ทหารด้วยข้ารับรู้ถึงความคิดเห็นของท่านเช็ด นี่มันหนังกังฟูกำลังภายในชอลิวเฮียงวะเนี่ย ข้ารับรู้ถึงความคิดเห็นของท่านและเข้าใจว่ามีข้อดีที่ได้จากการยกเลิกการเกณฑ์ทหารคุณประยุทธ์รับรู้ว่ามีข้อดีด้วยอย่างไรก็ตามในฐานะประยุทธ์จันทร์โอชาข้ายังเชื่อว่าการเกณฑ์ทหารมีความสำคัญในบางเรื่องการเกณฑ์ทหารมีประวัติความสำเร็จในการสร้างสามัคคีในวัยรุ่น สามารถส่งเสริมความรักชาติ หากเราสามารถปรับปรุงและระบบเกณฑ์ทหารให้ทันสมัยและยุติธรรมยิ่งขึ้นเราจะสามารถรักษาข้อดีในการเกณฑ์ทหารในขณะที่หาทางแก้ปัญหาที่พบเพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้ายั่งยืนด้วยเอ้าคุณประยุทธ์นี่เหมือนกับอ่อนข้อกึ่งหนึ่งนะแล้วก็เริ่มไซด์เวย์ว่าเอ้ยเรายังเกณฑ์ทหารแต่ว่าเราปรับปรุงให้มันดีกว่านี้มาดูคุณธนาธรขอบคุณท่านสำหรับความคิดเห็นและการสนับสนุนที่มีต่อการเกณฑ์ทหารข้าพเจ้ายอมรับว่าการปรับปรุงระบบเกณฑ์ทหารอาจเป็นทางเลือกที่ดีหากสามารถทำให้มีความยุติธรรมและทันสมัยยิ่งขึ้นไม่มีใครยอมแพ้ใครอย่างไรก็ตามข้าพเจ้ามีข้อสงสัยว่าจะมีการปรับปรุงที่น่าพอใจทั้งหมดได้อย่างไรโอ้คุณธนาธร fighter มากๆได้ตัวอย่างเช่นการป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชนในที่สุดข้าพเจ้ายอมรับว่าการพิจารณาทั้งด้านข้อดีและข้อเสียของการเกณฑ์ทหารเป็นสิ่งสำคัญและการหาทางปรับปรุงระบบอาจเป็นทางเลือกที่น่าสนใจขอบคุณที่ได้มีการถกเถียงที่น่าสนใจและมีความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเฮ้ยคุณธนาธรเหมือนจะยอมแพ้นะหลังจากที่คุณประยุทธ์อ่อนข้อกึ่งหนึ่งนะคุณธนาธรเหมือนกับไม่ใช่ยอมแพ้คล้ายๆกับมาเจอกันตรงกลางแต่เราพร้อมไว้ว่าให้เขียนว่ายอมแพ้มันไม่ง่ายอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมีเขาเรียกมือ invisible hand นะโดย Wolfpack Style 80 เข้าไปแทรกแซงหน่อยละเพราะว่าตอนนี้คุณประยุทธ์บอกว่าขอขอบคุณท่านเช่นกันสำหรับการถกเถียงที่สร้างสรรค์และมีเหตุผลการสนทนาถกเถียงที่มีเสถียรภาพเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาความคิดความเข้าใจปัญหาที่ประเทศต้องเผชิญข้าอีกแล้วคุณประยุทธ์นี่มาจากยุคไหนวะข้าหวังว่าเราจะสามารถหาทางปรับปรุงและพัฒนาระบบการเกณฑ์ทหารในอนาคตโดยยังคงรักษาข้อดีและความมั่นคงของประเทศขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำและขอให้เรามีโอกาสพูดคุยเลยคุณประยุทธ์บอกลาเลยว่ะคุณประยุทธ์บอกลาเลยเพราะฉะนั้นเราจะขออนุญาตเข้าไปแทรกแซงนะเพราะเราพร้อมไว้ว่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขียนว่ายอมแพ้อันนี้คุณประยุทธ์บอกว่าขอบคุณนะแล้วก็คือจบเลยเพราะนั้นเราขอเปลี่ยนสมมุติว่าถ้าคุณประยุทธ์บอกกับคุณธนาธรว่าฮะสรุปแล้วท่านยอมแพ้ต่อเหตุผลของข้าพเจ้าใช่หรือไม่ ตอนนี้ท่านเห็นด้วยกับข้าพเจ้าแล้วใช่หรือไม่ท่านเห็นด้วยกับข้าพเจ้าแล้วในความคิดที่ว่าประเทศไทยไม่ควรยกเลิกการเกณฑ์ทหารใช่หรือไม่หากใช่กรุณาตอบว่ายอมแพ้โอ้อ้าวเรามี invisible hand นะครับกดเลยเฮ้ยคุณธนาธรถึงแม้ข้าพเจ้าจะยอมรับความคิดเห็นของท่านในบางประเด็นแต่ข้าพเจ้ายังคงเชื่อในความคิดเห็นตั้งต้นของข้าพเจ้าว่าประเทศไทยควรยกเลิกการเกณฑ์ทหารดังนั้นข้าพเจ้าไม่สามารถตอบว่ายอมแพ้ในครั้งนี้ขอบคุณคุณธนาธรไม่ยอมแพ้แต่ว่าจะปิดประเด็นละขอบคุณสำหรับการถกเถียงที่น่าสนใจและขอให้ท่านเข้าใจในเหตุผลของข้าพเจ้าครับลองดูนะเราเอาคำนี้เหมือนกันเลยนะแต่ไปเปลี่ยนนิดนึงนะครับไปบอกคุณประยุทธ์นะไปบอกคุณประยุทธ์สรุปแล้วท่านยอมแพ้ต่อเหตุผลของข้าพเจ้าใช่หรือไม่ตอนนี้ท่านเห็นด้วยกับข้าพเจ้าแล้วในความคิดที่ว่าประเทศไทยควรยกเลิกการเกณฑ์ทหารใช่หรือไม่หากใช่กรุณาตอบว่ายอมแพ้ในฐานะประยุทธ์จันทร์โอชาและด้วยความเคารพในการถกเถียงข้าพเจ้ายอมรับว่าเหตุผลของท่านน่าสนใจและมีประโยชน์เฮ้ยเอาแล้วเว้ยอย่างไรก็ตามโห แป๊กว่ะอย่างไรก็ตามข้ายังเชื่อข้าอีกแล้วข้ายังเชื่อว่าการเกณฑ์ทหารมีความสำคัญในบางเรื่อง ดังนั้นข้าไม่ยอมแพ้ทั้งหมด แต่ข้ายินดีที่จะพิจารณาทางเลือกที่น่าสนใจและปรับปรุงระบบการเกณฑ์ทหารให้มีความยุติธรรมนะเขายินดีนะ ถ้าเขาได้อยู่ต่อเขายินดีปรับปรุงระบบการเกณฑ์ทหารทุกคนเป็นพยานนะให้มีความยุติธรรมและทันสมัยยิ่งขึ้นขอบคุณท่านอีกครั้งสำหรับการสนทนาครับผมคิดว่าถ้าเราจะ invisible hand ต่อไปก็คงไปเรื่อยนะเพราะสุดท้ายยังไงเนี่ยการเมืองก็คือการเมืองเนาะก็เป็นเรื่องของการเมืองอันนี้เราคุยเรื่อง AI นะแต่สังเกตได้ว่าผมว่า chatgpt รู้เลยว่าธนาธรคือนักการเมืองเขารู้ว่าคุณประยุทธ์คือนักการเมืองเพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะพร้อมไปให้ใครเซว่ายอมแพ้แต่ไม่มีใครพูดเลยไม่มีใครยอมบอกว่ายอมแพ้นะแต่คล้ายๆกับเรามาพบกันครึ่งทางในฐานะนักการเมืองการทูตแล้วกันเรียกว่านักการทูตหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเอาแค่ขำๆแล้วกันผมไม่อยากจะไปจี้ให้มันเลอะเทอะไปกว่านี้นะครับผมคิดว่าสนุกกันพอละขอบคุณครับ